สวัสดียามบ่ายจากออสเตรียค่ะ อันนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ ตอนนี้เราทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นรถรางเพื่อกลับที่พักโรงแรมของเรานะคะ
ทางนี้ทางนี้
เดินมาไม่ไกลค่ะ ประมาณ 500 เมตรนะคะ จะมีรถรางเนาะ ซึ่งตอนนี้เราก็วิ่งนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ
ไปยัง ไปยัง Not yet.
Oder?
Yeah, go. Oh, super. Kim. Ah, you want to look here or what?
Go back. I need
Can see something here. Look, schau.
You think so, Baba? So,
You can see here. Yeah. Okay.
Okay, not.
No.
เราทันรถรางเที่ยวนี้พอดีนะคะ อีก 2 นาทีรถก็จะออกนะคะ พูดถึงว่าถ้าเราไม่ทันเที่ยวนี้ก็จะมีเที่ยวถัดไปมารอแบบนี้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าคือเราไม่อยากรอนะ แล้วก็รถรางอันนี้คือขึ้นจากป้ายตรงนี้นะคะ ก็จะไปลงที่Bahnhof City นะคะ ก็คือเป็นสถานีรถไฟที่ใกล้ที่พักของเรานะคะ
ว่า
ไปแล้วไปแล้ว
Baba, dafür muss ich
ก็คือจากที่สังเกตเห็นก็คือไม่ค่อยจะมีคนสักเท่าไหร่นะคะ บนรถรางนี้เนาะนั่งสบายชิลๆนะคะ ก็หลังจากที่ไปที่พักของเราแล้วก็คงจะเข้าไปพักผ่อนสำหรับคืนนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
ครับ
หนูจะไปไหนคะบอกคุณผู้ชมก่อนไปไหนเช้านี้
กินข้าว
กินข้าว ตอนนี้หนูอยู่ไหน
Hotel.
Hotel Hotel หนูชื่ออะไร โรงแรมชื่ออะไรคะไซ
Guys in what?
What?
Casino what?
Star Inn ไม่ใช่ Star Inn ไซไก่
Sai yes.
อยู่ตรง Bahnhof นะคะ อยู่ตรงสถานีรถไฟ และเช้านี้เราจะไปกินอาหารเช้ากันที่ Bahnhof นะคะ ที่สถานีรถไฟแถวโรงแรมนี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าจะกินอะไรกันดี
How I can put
หนูจะกินอะไรดี บอกคุณผู้ชมก่อน อย่าเล่นกระเป๋ามาม่า
Something I must look something is full or not.
หนูบอกคุณผู้ชมก่อน หนูจะไปกินอะไรวันนี้ไปกินอะไรคะป๊าป๊าไปไหน
I'm in go in office.
ป๊าป๊าไปออฟฟิศ
Not full, Mama.
อือฮึแล้วทีนี้หนูจะกินอะไรบอกคุณผู้ชมก่อน หนูจะกินข้าวหรือกินขนมปังหรือกินอะไรฮัลโหล
Hmm?
ไปกินอะไรคะ
Let's go in Thai shop and can eat something.
Thai shop
Mm-hmm.
Thai restaurant
Thai restaurant, yes.
Thai restaurant ชื่ออะไร ชื่อร้านอะไรคะ
Thai restaurant.
ก็รู้โสมอะไรจำได้เปล่า
Mm-hmm.
โสมชิคเก้น
Mm-hmm.
โอเค เกมา ตอนนี้เราก็ จะออกไปกินข้าวกันค่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าก็คงจะเลิกงานกลับมาแล้ว เอาอย่าเพิ่งเปิด โพลิไซมาแล้วนั่นว่ะ โพลิสมาแล้ว อ่ะ มาแล้วมาแล้ว
No. Nee.
อือฮึ
H.
ชั้นไหน
Null.
ชัวร์ อ่ะลองดู อือหือ
Null. Null. Null hier, null.
โอเค ลองดูว่าจะใช่เปล่า ชัวร์
Hey, schon.
โอเค let's see เขาบอกว่าเขามั่นใจเขามาถูกเขาทำเป็นนะคะ เขามาถูกชั้น
And you see a turntable.
เย้ โอเค คือเวลาตอนนี้ก็เกือบประมาณ 11 โมงเช้าแล้วนะคะ ดังนั้นคือแม่จ๋ากับน้องเล็กคือจะเอาคีย์การ์ดไปคืนที่โรงแรมเลยเนาะ และเดี๋ยวเราจะไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยป๊าป๊าเอากระเป๋าไปเก็บที่รถแล้วนะคะ ดังนั้นคือเราก็จะเช็คเอาท์นะคะ ก็เอาบัตรคืนให้พนักงาน และเดี๋ยวแม่จ๋ากับน้องอเล็กก็จะไปหาทานอาหารกันที่สถานีรถไฟนะคะ Bahnhof เนาะก็จะมีอาหารหลากหลายให้เราได้เลือกนะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ทางนี้ โอเค สถานีรถไฟอยู่ทางนี้ หนาวป่ะลูก ที่เวียนนาไม่ค่อยหนาว แต่ว่าลมนะคะ เดี๋ยวเราไปกิน อะไรกันก่อนรอป๊าป๊า แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในสถานีรถไฟกันแล้วนะคะ ไปอยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงไหน ฮะ ตรงไหน คิม
Hier. Ja,
เนี่ย
hier.
ที่นี่ก็จะมีร้านช้อปปิ้ง ร้านขายขนมปัง ร้านอาหาร ร้านกาแฟอะไรเยอะแยะมากมายที่สำคัญมีร้านอาหารไทยนะคะ แล้วน้องอเล็กก็เลือกที่จะกินอาหารไทยเนาะ ดังนั้นเราจะมาร้านนี้กันนะคะ ร้านสีม่วงๆนี้นะคะ เป็นร้านอาหารไทยคนไทยนะคะ โอเค นั่งรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวมาม่าไปเอา ข้าว
Where did you go,
โอเค
Mama?
มาแล้วผัดกะเพรา ผัดกะเพรา เนื้อแล้วก็
And Mama, next buy one now, Mama.
ข้าวผัดไก่ หนูจะเอาอะไรลูก
Mom, yes,
<laughs> ขอร้องเธอ กินอันนี้ให้หมดก่อน เดี๋ยวมามาไปซื้อให้ถ้าหนูกินหมดโอเค เพราะว่าสั่
But I don't have.
งมากี่ทีก็มาม่าก็เก็บกินของหนูทุกที
Yes, it's Mama.
โอเค หนูกินอันนี้ให้หมด เดี๋ยวมาม่าไปซื้อให้อีกเยอะๆเลย โอเคเปล่า โอเค
Very not, Mama.
สัญญานะ เอาสัญญาก่อน สัญญา อือฮึ กินอันนี้ให้หมด เดี๋ยวมาม่าซื้อให้อีกเยอะๆเลย โอเค ทานข้าวกันค่ะ อร่อยไหม อือฮึ เป่าด้วย
안녕하세요.
อย่า มะนาวเปรี้ยวนะลูก ผัดกะเพราไม่ใส่มะนาวไม่เอา เอาผัดกะเพราใส่มะนาว ผัดกะเพราใส่มะนาวให้มาม่าแล้ว เอา
But you need it. I know you like
ทิช ชู่เช็ดมือ ทิชชู่เช็ดมือ
กะเพรา. I know you like
ก็บอกเขารู้ว่ามาม่าชอบผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา like this, you know.
ใช่ แต่ ว่าผัดกะเพราเขาไม่ได้ใส่มะนาวข้าวผัดหนูอ่ะใส่มะนาวลูก
I don't know. นี่มะนาว
อยู่โน่นนี่มะนาวเขาไม่ต้องการมะนาวเขาบอก มาม่าผัดกะเพราก็ไม่ต้องการมะนาวหนู <laughs> โอเคกินเยอะๆ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันต่อ
This was ข้าวผัดเป็น สาวใบเนาะ
ข้าวผัดเช้าอ่ะ
Yes, but Mama, you can buy this now.
อือฮึ
You can buy this.
เอามั่วแล้วทีนี้มั่วแล้ว หนูบีบมะนาวใส่ผัดกะเพราให้มาม่าแล้วหนูบอกว่าข้าวผัดหนูเปรี้ยว อย่านะ กินให้หมดเลย
Go, Mama.
หัวดีค่ะ <laughs> สรุปแล้วคนเก่งของเราก็คือกินข้าวผัดนะคะ แค่คำสองคำไปมาก็คือเขี่ยเล่นไปมาก็คือไม่กินนะคะคุณผู้ชม สุดท้ายแม่จ๋าก็ต้องมากินทั้งผัดกะเพราแล้วก็ข้าวผัดนะคะ ด้วยความที่เสียดายก็เก็บกินจนหมดเลยค่ะ และตอนนี้ป๊าป๊าก็โทรมาบอกแล้วนะคะ ว่ากำลังเสร็จจากงานพอดีเดี๋ยวกลับมาเจอกันที่จอดรถที่โรงแรมเนาะเดี๋ยวยังไงเอาไว้ต่อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ